คลื่นมีบ่น้อครับ ไปอีกแล้ว หลุดอีกแล้ว โอ้ยเนาะ
สวัสดีครับผม
สาวๆ น้อย
มื้อนี้พามาเบิ่งหาดทรายขาว ช่วงนี้เพิ่นก็เปิดแหล่งท่องเที่ยว ต้อนรับสงกรานต์ บรรยากาศหาดทรายขาว บ้านนาทราย ตำบลพะลาน อำเภอนาตาล เพิ่นจะมีหาดอาหาร
ของใหม่นะ ป๊อกก็บอก ของใหม่นะ ป๊อกก็บอก
เบิ่งบรรยากาศหาดทรายขาวนำกันครับพี่น้อง
เป็นคือมีคลื่น มันคือไหลได้
บ่มีคลื่น
น้ำเรื่องบ่มีคลื่น
บ่มีคลื่นดอก หันไหลไป
ผมเอาตัวนี้สิคือบ่นอนนี่เนาะ
คือ
คืออยู่บ่
คือ ฮะ เอาแล้วว่าตัวใหญ่
อันนี้สิพาจม ผมสิพาจม
โอ้ย ของเด็กน้อยดอกตัวนี้ พี่ของเฮาผู้ใหญ่มันตกตัวนี้
บ่ คลื่นบ่มี
บ่มีคลื่นนะ ลองเบิ่งซื่อๆ อ่ะ
หายแล้วก่อน ครับ เจ้าของแท้บ่